ผักบุ้งลงไปเลยนะคะหนึ่งสองโอ๊ย สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ มื้อนี้มาพบกันตอนค่ำเนาะค่ะเนาะฝนตกเบิดมือค่ะ ฝนตกติดต่อกันประมาณ สองสามมื้อแล้วค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตกลงเม็ดลิ้นๆนะคะ อากาศบ่โปร่งเลยค่ะ อากาศก็แบบว่าเป็นครึมๆหนาวๆนะคะเนาะลิ้นกับขี่หนาวใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหนาว <laughs> หนาวหลายค่ะ แล้วเมื่อกี้นี่เสี่ยปุ๊เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าลิ้นหักอยากกินผัดผักบุ้ง พอดีอันนั้นคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เจ๊แต่เราเอาผักบุ้งมาฝากลิ้น แล้วลิ้นกะไปเก็บอยู่อันหม่อง หม่องจอดรถไอ้จอนนี่อะค่ะ มันจะมีปลาผักบุ้งอยู่นั่น แล้วลิ้นก็เก็บมาให้การมาแต่ลิ้นเอาให้เบิ้งยอดเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งที่ลิ้นที่ลิ้นเก็บมาจากอ่า ที่บ้านนั่นหม่องร้านจอดรถของไอ้จอนนี่อะค่ะ ลิ้นไปเก็บมา ก็เลยมาล้างไว้นี่ค่ะ มีแต่ยอดอวบๆเดี๋ยวลิ้นเปิดให้เบิ้ง เมื่อคืนนี้ลิ้นเอาต้มต้มใส่กับหมูกระทะอ่ะนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้อันคนในหมู่บ้านเจ๊แตะแล้วเอามาฝากลิ้นค่ะ แล้วเอาแล้วเอาอย่างมาฝากลิ้นแน่นี่เมื่อเช้านี่ เอามาฝากลิ้นหน่อยเด้อเดี๋ยวที่ผัดอันนี้ละกิน นี่นะคะโอ้โหผักบุ้งกำใหญ่มากผักบุ้งนะอือยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะแต่แซ่บแต่แซ่บค่ะ ปาดอุ้ยกินกับตำบักกอคือที่แซ่บแท้แต่ว่าสิผัด เอาอย่างมาฝากบักกอบัก เอาบักฮุง บักฮุงมาฝากหน่วยบักใหญ่ <laughs> แล้วก็บักทั่วพูค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะเจ๊แต่ที่เอาอัน ผักมาฝากลิ้นแล้วอัน ถึงแล้วทรงดอกไม้อะค่ะ เป็นชุดดอกไม้อันมาไหว้องค์ปู่องค์ย่าให้ไอ้จอนนี่นะมาค่ะ เรามักปลูกอู้ผักถั่วพูอืมน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกปลาทูเนาะปลาโท ปลาด อุ้ยลนลนลน มาเลยค่ะมาผัดกันมาค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งลิ้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลิ้นล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วผักบุ้ง ผักบุ้งนาด้วยค่ะเด้อ ผักบุ้งนา แล้วลิ้นก็เตรียมนี่นะคะ พริกกระเทียมเป็นเป็นพริกแห้งค่ะ เป็นพริกแห้งนะคะลิ้นมักกินกระเทียมลิ้นก็เลยใส่หลายแน่นิดหน่อย น้ำมันเลยค่ะน้ำมัน น้ำมันจะเยอะนะคะ เครื่องปรุงมาก่อน เครื่องปรุงมาก่อนนะคะก็มีน้ำตาลนะคะ ผงชูรสรสดีค่ะมานี่เลยค่ะ มานี่เลยค่ะ
ทำให้หนูด้วย
อะไรนะ
ทำให้หนูด้วยแบบไม่ใส่เครื่อง
ทำให้แก้มหอมด้วยนะคะแต่ว่าแก้มหอมซีเฮ็ดที่หลังแก้มหอมเนี่ยจะทำทีหลังเพราะว่าแก้มหอมจะไม่ใส่พริก นี่มาดูมาดูป๊าป๊าทำข้าว เสียปุ๊กก็เฮ็ดกับข้าวค่ะแกงไก่ ใส่หมักแตง
ร้อนแล้วมั้ง
อือหือกระทะน่าจะร้อนแล้วนะคะ ปึ๊บ จะเป็นยังไงเนาะไม่ค่อยได้เฮ็ดนะคะ ผักบุ้งลงไปเลยนะคะหนึ่งสองโอ๊ย
หล่น
โอ๊ย แก๊สอีกฝั่งหนึ่งพังค่ะมันเหลือมันเหลือแต่แก๊สย่างมันเหลือแต่เตาย่าง ใส่อะไรมั่งเนี่ย อ่ะ รสดี รสดีลงไปนะคะรสดี น้ำตาลนิดนึง มั่วค่ะมั่วนะนี่ โอ้หลายแค่น้ำตาล รสนะคะนิดเดียวค่ะนิดเดียว ซอสหอยอยู่ไหนซอสหอยเดี๋ยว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 ค่อยใส่ อัน กระทะกับบ่ค่อยฮ้อน ซอสหอย โอ้ย <coughs> มันเบิดแล้ววันนี้
แล้วมันจะพอให้หนูไหมอ่ะ
พอลูกพอ
หนูไม่ต้องเอาผักเยอะนะแต่ว่าเอาน้ำมันหอยเยอะ
โอเคจ้ะลูก ไอ้แม็กซอสแม็กกี้อยู่ไหนไม่รู้น่าจะต้องใส่ทุกอย่างแม่ไม่รู้มันต้องใส่อะไรมั่ง มันใส่อยู่ข้างบน เห็นไหมคะนี่คะนี่ แก๊สต้องเอาน้ำใส่นะสักนิดนึงเนี่ย <laughs> ให้แก้มหอมถือไอ้กล้องให้ค่ะ อือหือ <coughs> อันนี้ลิ้นจะกินเล่นนะคะ ลิ้นไม่กินกับข้าวเดี๋ยวลิ้นกินเล่น
กินเล่นก็เยอะเกินแล้วเนี่ย
เยอะเหรอ เอามาใส่ท้องเนี่ยดูดิ อือหือ อือหือให้มันยุบยุบหน่อยค่ะลิ้นมักให้มันแบบ เปื่อยๆเลยค่ะ
ฉ่ำน้
ให้มัน เละๆไปเลย หอมจะบัง ดูนะคะ หอม อย่าเหี่ยนะอย่าเหี่ยนะป๊าด
ล้นจาน
ล้นจาน
ขอซูมกล้องออกก่อน
โอ้จะกินยังไงนะร้อน อือหือ ไปค่ะไปกินกัน
แม่
จ๋า
หนูทำกระทงรอบที่ร้อยห้าเข็มปักตรงไหนไม่เคยได้เลย
แก้มหอมเห็ดกระทงค่ะ ผัดผักบุ้ง <coughs> ข้าวสวยร้อนๆและแก้มหอมก็นั่งทำกระทงอยู่ตรงนั้น และ ลินก็กินก่อนลูกไม่ช่วยลูก อือ ผัดผักบุ้งค่ะผัดผักบุ้ง
ไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม ว่าที่บุกินกับข้าว มันเผ็ด อืม
กรอบมาก
หืม
กรอบมาก
กรอบมากเหรอลูก ของแก้มหอมกับผัดให้ ไม่ใส่พริกไม่ใส่กระเทียม อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมมาลากแมน และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Skin สองพันสิบเจ็ด ในปี สองพัน มีชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ในห้องแปลกๆที่ทุกอย่างล้วนเป็นสีชมพูเขาโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะเช็คว่าภรรยาและลูกที่เพิ่งเกิดของเขาปลอดภัยดีหรือเปล่าและในตอนนั้นสีหน้าของเขาก็ปรากฏความยินดีที่ได้รู้ข่าวที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ทว่าความวิตกกังวลจากอะไรบางอย่างเหมือนจะมีมากกว่าเขาเริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียดก่อนจะหันไปคุยกับหญิงชีเปลือยที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับเขาในตอนนั้นหญิงแก่เปิดรูปภาพที่มีทั้ง ผู้หญิงและผู้ชายให้เขาเลือกเธอยังบอกกับเขาอีกว่าเธอมีแบบทุกรูปแบบทั้งครบสามสิบสองและพิการ
นี่คือผลงาน ผัดผักบุ้งที่รินกินคนเดียวด้วยค่ะเด้อ
ของหนูยังไม่หมดเลย
นี่จะกินหลายนะค่ะ ต้มไก่แกงไก่เสี่ยปุ๊แกงไก่ไส้แตงค่ะ สำหรับคลิปนี้ลิ้นฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ ลิ้นสิกินข้าวต่อก่อน <laughs> แล้วก็สิไปเฮ็ดกระทงซอยลูกค่ะพอดีอั่น คุณครูเพิ่นให้เฮ็ดทรง <coughs> วิชาการงานอาชีพวิชาอหย่างหรอกวิชาอะไรอะลูก วิชาอะไรกระทงอะลูก
เอางาน
อ่าวิชาการงานค่ะเดี๋ยวลิ้นสิได้เฮ็ดซอยแก้มหอมแก้มหอมสวัสดีหน่อยค่ะลูกเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ